สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมถุนประจำวันที่ 18 ถึง 24 มกราคม 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้ชาวเมถุนจะมีความเต็มเปี่ยมเปี่ยมล้นไปด้วยการใช้สมองนะคะ การที่เพิ่มพูนสติปัญญาของตนนะคะ ทำให้คุณสามารถจัดการสิ่งต่างๆได้ดีสัปดาห์นี้ชาวเมถุนมีเกณฑ์ที่จะได้วางแผนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของชีวิต เรื่องของการทำงาน ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่คุณมีความรับผิดชอบสูงมากนะคะ แล้วก็มีความแน่วแน่ในสิ่งที่คุณต้องการจะทำมากเป็นพิเศษนะคะ สัปดาห์นี้มีความตั้งมั่น แล้วก็ไม่โลเลเปลี่ยนใจ ถือว่าเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ ทั้งนี้ก็จะมีเรื่องของการหาเงิน การหาผลกำไร หาผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะคุณจะรู้จักมองหาลู่ทางในการทำมาหากินต่างๆด้วยตัวเองได้ดีนะคะ การเงินบางคนก็จะมีบริวารลูกน้องที่อายุอ่อนกว่า คอยช่วยเหลือหรือคอยสนับสนุนให้กับชาวเมถุนได้นะคะ ทำให้คุณ ประสบความสำเร็จแล้วก็งานก้าวหน้าไปเร็วนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ ก็มีเกณฑ์ได้วางแผน รู้จักประหยัดมัธยัสถ์แล้วก็มีการเก็บออมที่มากขึ้นนะคะคุณจะมีการลงทุนธุรกิจอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ มีโอกาสเริ่มต้นที่ดี แล้วก็ จะต้องมีการรอคอยผลกำไรที่จะเข้ามานะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะ ก็ถือว่าสัปดาห์นี้ชาวเมถุนมีพลังงานที่แข็งแกร่งนะคะ ทำให้สุขภาพแข็งแรง ใครที่ป่วยอยู่ก็จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ สัปดาห์นี้คุณจะรักสวยรักงาม แล้วก็ดูแลตัวเองมากขึ้นค่ะ คนโสดนะคะ ก็มีโอกาสพบรักกับคนที่ทำงานเก่งหาเงินเก่งนะคะ หรือมีการวางแผนเรื่องการทำงานมากนะคะ บางคนอาจจะแฮปปี้กับชีวิตโสดนะคะ เน้นในเรื่องของความมั่นคงของตัวเองมากกว่านะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วก็มีจังหวะดีๆที่จะได้พบกันเจอกัน ได้พูดคุยกันมากขึ้นนะคะ ความรักเป็นแบบผู้ใหญ่มีเหตุมีผลนะคะ ถึงแม้จะมีเวลาไม่ตรงกันนะคะ แต่ว่าชาวเมถุนก็จะหมั่นเติมความหวานให้กับ คู่รักของคุณได้ในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ